คนที่ผมบอกแบบนี้ก่อนก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่อ่ะเงี้มันเป็นข่าวนั่นแหละมันเป็นกรณีที่แบบว่าคนเขากาลังพูดถึงเยอะเนาะอันนี้ไอ้อ่านจะได้อ่านคอมเมนต์ออกคนดูบอกว่าใส่แว่นใส่แว่นจะได้อ่านคอมเมนต์ออกไม่มีอะไรผมจะได้อ่านคอมเมนต์เฉยๆนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยมันมีคนที่เขาเราเห็นน่าจะเห็นกันแหละในโซเชียลคือตั้งแต่ผมตื่นมาวันเนี้ยผมเห็นเรื่องนี้เยอะมากแล้วผมก็ตกใจให้เกิดอะไรขึ้นคือเขาไม่บอกว่าอ่ะเป็นคนในอาชีพเราเนาะก็คือเป็นเป็นทางผู้ประกาศข่าวท่านหนึ่งเป็นผู้ชาย อักษรย่ออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ให้อักษรมาแล้วก็คือเราไม่ว่าพี่เขาหรอกว่าถ้าพี่เขาจะไปทําแบบนั้นคือพี่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ใช่เขานะแต่เขาบอกมันเป็นสิ่งที่เขาทํามานานแล้วแล้วก็เขาอาจจะเลิกทําอะไรือวปล่านี้ผมคงตอบแทนพี่เขาไม่ได้แต่พี่เขากําลังบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องเขาเขาก็มีต้นสังกัดของเขาเขาต้องคุยกับต้นสังกัดเขาก่อนแล้วจริงๆพี่คนนี้ก็ต้องบอกเป็นรุ่นพี่ในวงการที่รู้จักกับรุ่นพี่ของของไอ้เองเนี่ยหลายๆคนไม่ได้บอกว่าพี่เขาทําสิ่งที่ไม่ดี ไม่ถูกต้องอะไรก็ตามแต่เมื่อทำแล้วอันนี้แน่นอนนักกฎหมายบางคนก็จะออกมาบอกเฮ้ยสิ่งทําแบบนี้มันผิดนะเรามาคุยกันเรื่องว่าเฮ้ยทาแบบนี้มันทําเป็นแบบม,มันกําลังจะเหมือนอ่ะถ้ามันมีขบวนการหรือคนที่ทําแบบนี้บ่อยๆเยอะๆจนกระทั่งที่วันนี้เราไปลงพื้นที่มาอย่างอย่างาริสไปลงมาเนี่ยไม่บอกไม่บอกสถานที่นะมไม่ต้องบอกย่านนะไมไ่บอกเลยเพราะถ้าบอกปุ๊บรู้เลยอืมใช่ผมเชื่อย่างนี้ถ้าบอกปุ๊บรู้เลยแต่ใช้คําว่ามันเป็นสถานที่ที่คนแบบ ค่อนข้างที่จะไปเป็นพุกพ่านอะเออแล้วทุกคนก็พอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมีคนดังๆก็ไปที่เนี่ยเยอะอนักขา่าวก็ไปกันเยอะประเด็นคือพอณลทิไปวันเนี้ยไปเจอเห็นบอกตอนไปเดินเดินตอนแรกคือเดินเนี่ยเราตั้งใจจะไปหาคุยสต่เมื่อกี้ในรายการผมไม่ได้ไม่ได้พูดถึงแบบการสัมภาษณ์ใ,ใครเลยนะเพราะผมก็ห่วงว่าเดี๋ยวมันจะไปไปกระทบกับพี่ๆแต่ละคนอ,อ๋อาะอันตอมบอกเป็นลสนิยมอะแต่ผมพูดงี้นะ ถ้าผมเป็นเจ้าของสถานที่หรือผมเป็นพื้นที่ตรงนั้นน่ะหรือสมมติเป็นบ้านผมอะแล้วมาทําหน้าบ้านเราอะมันก็มันกระทบอะถูกไหมแล้วพื้นที่ตรงนั้นต้องแสดงว่าเป็นพื้นที่กึ่งสาธารณะได้เลยเพราะเป็นพื้นที่ที่เปิดให้ทุกคนเข้าไปสามารถเดินได้มันเป็นห้างใช่วันนี้ตอนที่ไปถึงเป็นยังไงตอนแรกไปหาเจอได้ยังไงก่อนก็ไอ้บอกว่าไอเคยไป อ้าไอซบอกไอ้เคยไปอ,าอ้ากแล้วผมซวยแล้วพูดอย่างนี้ไอ้เคยไปไหมเดี๋ว่าไอซเคยไปทําข่าวคือทุกคนที่มองภาพนั้นอะคือจะไม่รู้เลยว่าจริงหรอ,อแต่บางบังเอิญตรงที่ว่าเราเราได้พื้นที่พิกัดมาก็เพราะว่าคุณไอซ์สารวัตรเนี่ยเขาเคยไปที่นั่นนักข่าวใส่แว่นด้วยมาอย่างนี้ผมเคยไปผมชี้แจงก่อนผมเคยไปจริงๆผมเคยไปตั้งแต่ยังไม่เป็นนักข่าวไปตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็ไปตอนที่ทําข่าวใหม่ๆผมก็ไป ไปทาข่าวหลากหลายประเภทที่นั่นก็เคยไปไปทําข่าวที่ใช้คาว่าไงเดียที่แบบนัดนัดเหมือนสัมภาษณ์อะ่ะแล้วแบบไปเจอตามร้านกาแฟแล้รพวกเนี้ยก็ไปที่นี่<อ>มันแปลกมากเลยแล้วใช่ไหมตอนตอนสมัยเด็กๆผมเคยไปทํางานอะ่ะแล้วเขาก็นัดเจอสถานที่ให้ไปเจอแบบเหมือนขึ้นรถก็ที่นี่อืแล้วพอวันเนี้ยผมเห็นภาพเปิดมาที่ไหนวะ <c oughs> ก็คืองาที่ไหนวะแต่ลั้วเนี่ย เห็นั้วก็เลยรู้สึกเฮ้ยมันคุ้นๆจังเลยอะไรเงี้ยเอาอย่าไปลงดีเทลแล้วกันก็เลยส่งข้อมูลให้กับนาริสอ่ะแล้วพอนาลิสไปถึงปุ๊บอ่ะไอ้ไม่ได้บอกนะว่าไปชั้นไหนไปจุดไหนไปเจอตรงนั้นได้ยังไงก็ตอนแรกก็ไปหาแหละครับว่าอยู่ที่ไหนยังไงแล้วก็ตอนแรกก็เดินชั้นหนึ่งก็ไม่ใช่ชั้นสองไม่ใช่เ่อมันอยู่ชั้นไหนวะ mm. ก็ไปที่เจอชั้นชั้นหนึ่งแล้วกัน mm. อืเออไม่ได้บอกว่าชั้นไหน uh. เออเดี๋ยวไปถึงก็ดูลักษณะตามรูปเนี่ยมีใครชี้เป้าไหมมีใครชี้เป้าไหมไม่มี ตอนแรกไม่รู้เลยว่าคือเดินโมโม่มเข้าไปอย่างเี้เหรอใช่ตอนแรกไม่รู้เลยว่ามันมันเป็นที่แบบนี้แบบนี้ขึ้นไปก็เอ้ยนี่ไงไอแท่นเียคล้ายๆเหมือนตู้เซฟอะครับอือืมก็ไอพี่ช่างภาพถ่ายให้หน่อยเออยืนเทียบปรียบเทียบกันแล้วมาดูภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยเออมันใช่ที่นี่เลยอะไรเงี้ยแล้วตอนแรกไม่คิดว่าจะเจอพี่ๆแต่ละคนด้วยท,ที่ที่ไปอยู่ตรงนั้นนะครับเ<โ>ยอะไหมคือไม่ได้ว่าไปเจอบุคคลที่ มีรถเส้นยมประมาณนี้อืพี่ๆกลุ่มชายรักชายคนดูแป๊บหนึ่งนะคนดูถามว่านี่เรื่องอะไรเรื่องอะไรไม่ใช่ข่าวสิบสองเอ็มนะคนดูบอกนี่ว่าข่าวสิบสองเอ็มเป็นข่าวต้องบอกเป็นข่าวที่กําตอนนี้คนกําลังใส่ใจเรื่องผู้ประกาศขาวใส่แว่นมีอักษรย่ออออ่างไปเอาดอค่ะเมื่อกี้ใครดูในรายการไปแล้วนาริสเป็นคนลงพื้นที่ประเด็นที่ผมจะมาพูดวันนี้คือมันกลายเป็นสถานที่ที่บอกทํากันมาเป็นสิบปีบางคนบอกมากกว่าสิบด้วย ทำที่นี่แล้วทํากันแบบทุกยุคทุกสมัยพอไปถึงเนี่ยไอคนที่เขาบอกว่าทําเป็นสิบสิบปีเนี่ยเขาบอกว่ายังไงมันดูเป็นปกติเหรอออืยังไงอ่ะเขามานั่งรอตอนแรกที่เดินไปอ่ะคือคิดว่าเป็นคนคนหนึง่งเป็นผู้ชายคนหนึง่งดูดีเลยแล้วก็แต่งตัวดีด้วยครับแล้วก็นั่งอยู่ใกล้ๆกับจุดที่มีการถ่ายรูปนั่นแหละครับห่างกันสักประมาณแค่ห้าเมตรได้ เขามองเราบ่อยมากก็คือเดินไปปุ๊บโดนล็อกเป้ามองเลยใส่งสายตาส่งสายตาเลยแต่ตอนนั้นอะไม่คิดอะไรอือ่าแลก็คิด้าไปเฮ้ยเราหล่อว่ะมีคนมองอืมก็ไม่แต่เขามองแบบส่งสายตาแบบผิดปกติกับผู้ชายทั่วไปอย่างเงี้ยสมมุติเราบอกมองไอ้มองอะไรก็มองทั่วไปแต่มองมองเหลียวหลังอะอืเดินผ่านแล้วแบบเฮ้ มองเขามองอะอมงใช่พี่บีมองแบบมองตามอ่ะอืผมก็เลยถ่ายไปถ่ายไปซึ่งเราอยู่ตรงจุดนั้นแล้วใช่ไม่ได้แสดงตัวเป็นนักข่าวกับพีช่างภาพอ่าก็คือเราไปเดินเหมือนคนทั่วไปที่เดินไปอ่าอ่าถ่ายสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติคือเขามองเราหนักเกินไปแล้วอือก็เลยคิดว่าเอ้ยมันไม่ใช่แหละมันมันต้องเป็นที่อะไรแปลกๆไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ ไปอยู่ตรงนั้นอะผมไปอยู่ตรงนั้นมาครึ่งวัน <c oughs> ครึ่งวันจริงๆอืแล้วก็ตอนที่ถ่ายอะ่ะมันก็มีพี่ๆผู้ชายอะ่ะขึ้นแต่ชั้นนั้นอะผู้หญิงอะ่ะขึ้นน้อยมากมขึ้นมาได้เลื่อนนะครับออือืหลังจากนั้นก็ ทุกคนเนี่ยจะสายตาแปลกๆเหมือนกันคือมองกันหมดเข้าใจไหมมองวู้ชใช้ด้วยกันคือหมายความว่าคนนี้เดินผ่านก็มองคนนี้เดินผ่านก็มองไอ้คนนี้ก็มองคนนี้ไอ้คนนี้ก็นั่งรอแล้วก็มองคนนี้เราเดินผ่านเขาก็มองเราถูกต้องครับเพื่ออะไรไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอ้ยมันผิดปกติแหละมันมองแปลกๆแล้วทุกคนอะคืออารมณ์ประมาณแบบอ่าคือเรามองกันเราพอรู้ได้ว่าเขาเขาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะเดินไปถามพี่คนนั้นที่นั่งอยู่ว่าพี่ครับพี่มารออะไรเราไปถามเองเหรอใช่ออตอนนั้นก็ไม่ได้บอกก็เป็นนักข่าวก็เราสงสัยว่าเอ้ยพี่เขามารออะไรกันมองๆอะไรกันใช่ไหมแล้วพี่เขาว่าไงก็ถามว่าพี่มารออะไรกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ค่อยเปิดหรอกครับแต่ด้วยความที่เราเป็นนักข่าวเนี่ยเราต้องแสดงแล้วว่าเอ้ยเราอยากรู้อะไรเงี้ยเราก็เลยต้องยอมปลอมตัวว่า เป็นชายรักชายเหมือนกันอ๋อลองใจเขาดูใช้คำนี้ลองใจเขาดูว่าถ้าเราเป็นแบบนั้นแล้วเขาจะว่ายังไงเขาว่ายังไงกับเราคือตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่เล่นเล็กแทนตัวเองว่าหนูเลยเหรอตอนนั้นแทนตัวเองว่าหนูหนูบ้างผมบ้างนี่แทนตัวเองว่าหนูนะนะคิดมากว่าจะ เราจะเป็นแบบลุกหรือรับเข้าใจไหมเดี๋ยวเดี๋ยวช่องปิวเดี๋ยวช่องปิวคุณพูดแหลรผมมาเมื่อกี้นี่ไม่ไม่เป็นไรรถสนิยมผมย้ำนะเดี๋ยวใครมาดูหรือใครจะแคปคลิปอะไรพวกนี้ไปนะรถสนิยมเราไม่ว่ากันรถสนิยมไม่ผิดคุณจะชอบแบบไหนก็ตามจะเป็นปกติไม่ปกติมันเป็นรืรถสนิยมไม่ได้ไปทําผิดอะไรแต่มันเป็นพื้นที่สาธารณะย้ำแค่มันเป็นพื้นที่สาธารณะมันกำลังเข้าข่ายเรื่องของความผิดกฎหมายและอีกอันหนึ่งคือเรื่องของการถ้ามันมีการจริงๆคือ ถูกระบุว่าเอาไปโพสตตามพื้นที่ที่เป็นโซเชียลซึ่งก็อาจจะเข้าขายเรื่องของพรบคอมแล้วก็อาจจะมีการเรื่องของการเอาไปขายตามกลุ่มต่างๆอันเนี้ยก็ต้องไปว่าตันตามกระบวนการเพราะว่านักกฎหมายบอกเป็นคดีอาญาด้วยนัตตี้ดูอยู่หรือเปล่านัตตี้นัตตี้นัตตี้โทรเข้ามาทำไมนัตตี้นัตตี้น่าจะอยู่ในพื้นที่อยู่อ่ะต่อต่อต่ออ่ะแล้วยังไงพอเสร็จปุ๊บเราได้คุยกับเขาคือจุดประสงค์หลักของวันนี้คือจะคือไอ้ให้โจทย์เรามาว่า คืออยากรู้ว่าพี่ผู้ประกาศคนนั้นอ่ะเขาเคยไปที่นั่นหรือเปล่าเพราะว่ามันมันมีภาพปรากฏอยู่อ mm ื hmm. เราก็เลยเอารูปเอารูปนั้นอ่ะไปถามเขาอ่าไปถามเขาพี่ผู้ประกาศนะไปถามพี่ผ oh ู้ชายคนเนี้ยว่าเคยเห็นหน้าไหมเพราะเราอยากรู้ว่าเขาเคยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่บางคนเอาพี่ผู้ชายคนนั้นก่อนพี่ผู้ชายคนนั้นบอกว่าเขาไม่เคยเห็นอ่าแล้วก็ถามว่าพี่แต่มันรูปตรงนี้มันใช่ที่นี่ใช่ไหมอะไรเงี้ย ผมก็เลยต้องบอกว่าเออผมก็เป็นเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเพื่อยืนยันสถานที่ตรงนี้ว่ามันใช่หรือเปล่าถูกไหมอาเสร็จแล้วพอเราไปทางนั้นปุ๊บเห็นบอกเขาก็จู่โจมเราเขาแนะนําด้วยถูกไหมเขาก็ถามแหละว่าเออน้องมามาจากไหนยังไงอะไรเงี้ยมาครั้งแรกหรออะไรเงี้ยเราก็ต้องจาเป็นที่ต้องโกหกไปเนาะเพื่ออยากได้ข้อมูลอ่ะก็เออผมก็เคยไปมาก่อนเหรอไม่เคยก็ครั้งแรกไงเราไม่โกหกเราไปครั้งแรกไง ก็บอกว่าเรามาจากพัทยาเราเราพาพี่ช่างภาพมาด้วยพี่ช่างภาพก็เป็นเป็นเหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบพามาเปิดประสบการณ์อะไรเงี้ยครับอืมปกติดีใช่ไหมปกติปกติที่อ่านคอมเมนต์นี่ใช่นาริเล่าเลยครับนาริเล่าต่อเลยหลังจากนั้นก็ถามพี่เขาแหละนะครับว่าเออแล้วมันต้องยังไงต่ออะไรยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกถ้าชอบใครอะไรเงี้ยก็มองสงสายตาถ้าเกิดว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขาสนใจอ่า คลิกกันถ้าคลิกกันให้น้องอะเดินนําหน้าเข้าไปในห้องน้ําเดี๋ยวเขาจะเดินตามเองเหมือนบอกวิธีการไม่แต่ว่าประเด็นคือพี่เขาพูดไหมมันมีภาพภาพหนึ่งคุณผู้ชมไปหาดูานในโซเชียลนะผมเปิดตัวนี้ไม่ได้เดี๋ยวปลิวไปหาดูในโซเชียลผมเชื่อว่าใครติดตามเรื่องนี้ใครใส่ใจมาตั้งแต่เช้าน่าจะเห็นไอ้ภาพที่มันนั่งอยู่บนโต๊ะ เขาบอกไหมเขาเคยเห็นคนมานั่งบนตู้นี้ไหมเขาไม่เคยเห็นอ๋อคือคือมันรับตาขนาดนั้นเลยเหรอคือเขาถ่ายเนี่ยมันอืมอืมอืมคือเอาต้องไปนั่งในจังหวะคือถ้าผมเดินผ่านไม่มีคนเดินผ่านเลยเหรอแล้วผมเป็นเจ้าของร้านค้าเปิดร้านค้าจะต้องเห็นนะคือถ้าถ้าเกิดใครดูมุมภาพจากโซเชียลอะครับคือถ้ามันมีร้านค้าที่เปิดไฟคือโซนนั้นอะคือห้างเลยอืคนก็เดินกันใช่มันก็นึกถึงภาพเวลาเราไปห้างทั่วไปอ่ะแต่คือมุมที่พี่ผู้ประกาศเขาถ่ายเนี่ย คือมันอยู่ใกล้กับบันไดหนีไฟของห้างซึ่งโซนตรงนั้นอ่ะร้านปิดหมดแล้วกลายเป็นว่ามันสามารถเหลือพื้นที่ที่จะเป็นมุมอับในการถ่ายกล้องไหมตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดไหมไม่มีไม่มีกล้องวงจรปิดมุมนั้นไม่มีแล้วคนคนไม่พุกผ่านหรอหรือคนนี่จะเป็นคนที่เขาชอบแบบนี้อยู่แล้วที่พุกผ่านอืมตอนไปอ่ะเราพุกผ่านไหมไม่พุกผ่านเลยก็คือเงียบคือไม่รู้ว่ายังไงนะแต่มีแต่ พี่ๆแบบนั้นแหละอเออขึ้นลงลิฟต์ขึ้นลงอะไรเงี้ยไม่ใช่ขึ้นลงลิฟต์ขึ้นลงบันไดเลื่อนอ่าก็คือข,ขึ้นขึ้นลงๆคอยผัดเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆแ,แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าต้องมาตรงเนี้ยก็นั่น้ไงแต่ผมมาลองถามเขานะครับว่าบางคนเนี่ยบอกว่าเขามาจากแอปแอปหนึ่งแต่ไม่บอกชื่อแอปแล้วกันเออมันมีการอ่ามีมีการคุยกันอะไรเงี้ยครับผ่านแอปผ่านแอปพลิเคชันเหมือนลักษณะเหมือนแนะนําต่อๆกันมาอะไรอย่างเงี้ยด้วยปะพี่เขาถามผมว่า เออแล้วมาได้ยังไงอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าอ๋อผมตามมาจากทวิตเตอร์ตามมาจากอ่าเอ็กอะไรอย่างเงี้ยเออกลายเป็นว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเออน้องก็ไปเข้าห้องน้ำนะอย่างหนู้อย่างนี้ห้องห้องนี้ห้องนี้แต่ให้ระวังนะแม่บ้านดูราปภดูแสดงว่าเขาก็รู้ว่าห้างก็จับตาอยู่ถูกต้องครับห้างก็ไม่ได้ปล่อยหรือมั้ระหว่างที่เราอยู่ไม่ปล่อยเลยวระหว่างที่เราอยู่อ่ะมีแบบรอปภมาเดินมีแม่บ้านวนเวียนบ้างไหมระหว่างที่ กำลังนั่งคุยเอ้ยตอนที่ถ่ายรูปก่อนมีเจ้าหน้าที่ราพอเดินมาถามผมว่าทําอะไรหรอครับเพราะเขาเนี่ยบอกว่าผมอาจจะกับพี่ช่างภาพอาจจะเป็นแบบแบบพี่เหมือนพี่พกการ์ดตนี้ใช่ผมว่าเขารู้พี่รอพอผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ทําอะไรครับผมมาถ่ายถ่ายถ่ายรูปเล่นเฉย เขาก็เลยมองว่าอ่ามันไม่ได้เกินเลยอะไรคือมันก็เลยไม่ได้ว่ามันก็มินเมย์แหละเพราะมันเป็นพื้นที่ของของห้างกัเราไม่ได้ไปทำโจงแจ้งในขณะที่เขาอยู่ถ้าเกิดทําจริงๆเชื่อว่ารอพอชาร์จแน่นอนอ๋ออ่าอ่าแต่ย้ำนะคือมันมีการพูดมาคำหนึ่งที่บอกว่าเขาทํากันมาเป็นสิบปีอ่ะคือยังไงไอ้สิบปีที่ว่าคือเขาบอกว่าอ่ะผมถามพี่คนหนึ่งที่ที่นั่งคุยด้วยกันเนาะ ตอนนั้นก็ไม่ได้แสดงตัวไม่เคยแสดงตัวก็บอกว่าพี่แล้วพี่มารอที่เนี้ยเคยมารอ,อนานหรือ,อยังอะไรเงี้ยบอกว่าพี่ก็มาบ้างไม่มาบ้างแต่สิบห้ายี่สิบปีอ่ะพี่ก็แวะมาบ้างวันไหนพี่คนนี้เขาสิบห้ายี่สิบปีเหรออ,อุ้ยนานนะใช่เขามันก็น่าจะเป็นช่วงถ้าสิบหนะ้ายี่ส<ม>ิบปีเนี่ยมันก็ยังไงผมผมตกใจตรงเนี้ยมันมีข้อมูลเนี้ยว่าสิบห้าปียี่สิบปีนะถ้านับย้อนับไปก็คือเราเด็กมากอ่ะพี่พีไอเขาบอกอีกว่าอืมเมื่อก่อนอ่ะ มันทํากันเขาเรียกอะไรจงคึ้มากันมากกว่านี้อีกแต่ตอนเนี้ยมันเบาลงแล้วเพราะว่าเจ้าหน้าที่ห้างรพอแม่บ้านเนี่ยเขาเขาเข้มงวดมากเข้มงวดกันเยอะครับอืมแต่ทํามานานแล้วใช่วันนี้เท่าที่เรานั่งดูอ่ะกี่คนไหนที่เดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกจํานวนคนผมว่าประมาณช่วงประมาณยี่สิบกว่าคนได้พี่เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยนะครับหรอ แล้วเราเห็นเลยไหมต่อหน้าต่อตาเลยไหมว่าปินดูสินดูสีหน้าตอนถามแล้วเห็นเลยไหมเห็นตอนเดินตามกันไม่ใช่เนี่ยเห็นเดินตามกันเข้าห้องน้ําแล้วเราเราเราไม่ได้ตามเข้าไปดูเราก็ตามเข้าไปดูแต่เราก็ส่วนของเราอเราเราก็ล้างหน้าอะไรปกติอ้าขอโทษครับ เอานี้ผมไม่ได้เล่าเรื่องอ๋อข้างนอกฝนตกข้างนอกฝนตกตกใจหมดอยู่ดีไฟตกแต่เราเราไม่ยังไงยุงงส่วนตัวเขาอ่าก็คือก็ที่ย้ำไงถ้ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่ที่เขาพยายามจะรับตาคนแล้วอ่ะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องรสนิยมก็พูดย้ำๆอย่างเงี้ยแหละความชื่นชอบส่วนบุคคลไม่ผิดแต่ถ้าเกิดอยู่ข้างนอกอ่ะแต่ผมชอบทางห้างนะบางทีแม่บ้านเนี่ยตอนที่ผมเข้าไปดูเนี่ยแม่บ้านเขาก็เหมือนแอบแออ่ะแอแอเข้าไปทำความสะอาดอ๋อเพื่อที่จะไล่เพราะว่า ช่วงเวลาแม่บ้านเขาจะไม่เว้นนานสมมติถ้าเกิดเขาเห็นสองคนเดินเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่เว้นนานเขาจะแกล้งเข้าไปทําอะไรสักอย่างทาความสะอาดยอะไรเงี้ยหลังจากนั้นพวกพี่ๆเหล่านั้นบางคนเขาก็รีบเดินออกออือืมมเขาบอกว่าอะไรเนี่ยมีแต่คนมีแต่คนทักมาเรื่องแว่นแว่นไอ้ใส่แว่นเพราะไอ้ใส่ตาตาสั้นนะมองไม่เห็นไอ้อ่านคอมเมนต์ไม่เห็นนะนั่งไกลวันนี้ ปกติไม่ได้อ่านคอมเมนต์พปกติคุณพูดเป็นคนอ่านไอ้ก็เลยต้องใส่แว่นนะเดี๋ยวคนงงว่าผมไม่ใช่ผู้ประกาศใส่แว่นนะเดี๋ยวตอนท้ายเปิดขาให้ดูคนดูบอกเขาอยากให้เปิดขาให้ดูหน่อยเออเปิดให้เขาดูหน่อยอะไรนะอไม้มอบใส่ลับคนดูบอกคนนี้แม่บ้านเป็นไม้มอบใส่ลับเหรอเป็นแม่ใช่ไหมสังเกตเห็นคุณแม่บ้านเนี่ยเขาจะเข้าออกเข้าออกประมาณกี่นาทีอ่ะเท่าที่เห็นแม่บ้านออกไปแป๊บเข้าออกแป๊บเดียวครับออืืโทษทีไอ้ตรงจุดนั้นคือหน้าห้องน้าเลยเหรอ ในห้องน้าไม่ไม่ไอจุดที่นั่งไหนตรงจุดที่เป็นไม่ไม่เหล็กอ่ะไม่ใช่ใช่ไหมมันต้องเดินไปอีกประมาณสิบห้าหยี่สิบเมตรอ๋อไกลกันอยู่นะคกอมันเป็นมุมแสดงว่ามุมนั้นไม่ใช่มุมเดินไปห้องน้ำไม่ไม่ไม่ต้องมีดิลถูกป่ะเออถกถูกำลังจะบอกกับพี่บีว่ามันมันไม่ใช่มุมดิวมันต้องมีมุมดิวก่อนก็คือจุดที่นั่งนั่นแหละหลังจากนั้นดิวเสร็จส่งสายตาปุ๊บคุณเดินเข้าห้องน้ำแล้วก็จะเดินตามอ่าอ่าครับอีกอันหนึ่ง ตอนที่ขึ้นไปข้างบนลานจอดลานจอดตรงนั้นมีรถจอดบ้างไหมถ้าดูจากภาพนะถ้าไอ้ดูจากภาพ,พไอ้ไม่เห็นรถเลยแต่ต้องบอกเนี่นะลานจอดเนี่ยไอ้ไม่เคยไปไอ้ไม่เคยเข้าไปตรงนั้นแต่เพิ่งเคยเห็นวันนี้เหมือนกันเพราะว่าไม่คาดคิดว่าเป็นที่เดียวกันจุดที่เราไปเจอคืออยู่ในสถานที่เดียวกันเหมือนกันคือลานจอดไอ้ตรงลานจอดคือรถโล่งเลยมีเจ้าหน้าที่มาประจำไหมไม่มีคือผมเนี่ย กดลิฟต์ขึ้นไปชั้นไหนยังไม่บอกแล้วกันมันต้องเดินต่อเพราะว่าจุดที่มีการถ่ายรูปมันมันไม่สามารถกดลิฟต์ขึ้นไปได้มันต้องเดินต่อไปอีกกี่ชั้นกี่ชั้นนั่นแหละครับแล้วทีนี้เนี่ยคนที่จะขึ้นไปได้เนี่ยต้องกดลิฟต์หรือไม่ต้องขับรถขึ้นไปขหมายเพราะว่าต้องเดินต่อเท่านั้นถูกไหมไม่ได้มีลบไม่ได้มีลิฟต์ตรงไปถึงตรงนั้นไม่มีหรือขับรถขึ้นไปจอดก็ได้อืแต่ตอนเราไปไม่มีรถไม่มีเลยเป็นลานจอดที่โล่งครับ แต่ไปเจอเห็นบอกไปเจอกล่องกล่องถุงยางอ่ะไปเจอได้ยังไงอ่ะคือตอนแรกอ่ะไม่ได้กะหาแต่ก็คุยกันว่าเอ้ยจุดเนี้ยใช่แน่นอนก็เลยคุยโทรศัพท์กับไอศ์วีดีโอคอลเนาะเราเราวีดีโอคอลกันแล้วเราก็แล้วไอศ์พูดไปคำหนึ่งว่าเอ้ยลองหาดูว่ามันมีถุงยางปกติไติเวลาเราไปทําข่าวประเภทแบบนี้นะในอดีตก็เคยมีตอนด่งดังอ่ะต้องบอกว่าตามแบบ ตามสถานที่ต่างๆที่เป็นพื้นที่สาธารณะเอางี้นะถ้าเป็นที่สาธารณะบางทีมันมีสวนสาธารณะผมต้องยอมรับนะแล้วคนที่เขาไปเที่ยวอก่อนก็เป็นข่าวดังถูกไหมคนที่เขาไปเที่ยวสวนคนที่เขาไปแบบอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยลูกหลานเด็กๆมันจะอันตรายเราก็คิดไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยเพื่อการยืนยันตรงเนี้ยก็ต้องหาแหละสุดท้ายเจอจริงๆคือตอนแรกไม่คิดว่าจะเจอด้วยอืมพอไอซ์บอกให้หาเงี้ยก็ลองลองเดินดูหาเออมันเจอิงจริงว่ะมันอยู่ห่างกันสักประมาณ ิบห้ายี่สิบเมตรได้อเป็นถุงยางศูนย์ศูนย์สามอะไรนี่แหละไซห้าสิบสองบอกว่าละเอียดขนาดไหนไม่ต้องละเอียดขนาดไหนก็ได้บอกไม่ต้องบอกเลยขนาดนั้นก็ได้ออจะมีกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งแต่มันลักษณะคือใช้งานแล้วแต่ไม่ไม่ได้เจอตัวซองไม่ได้เจออะไรเจอแต่กล่องครับแล้วมีคนอยู่ตรงนั้นปะไม่มีเลยพี่ไม่มีเลยไม่มีใครเดินขึ้นไปเลยหรอใช่โอเค นี่มีคนเตือนแล้วบอกระวังปลิวกลัวปลิวเนี่ยไอ้กลัวปลิวจริงใช่แต่พุ่งยิงเขึ้นเลยขึ้นสุมเสี่ยงสุมเสียสเส่ยงมากมีคนโดนส,สงสัยอะไรไหมวันที่ทนายเขาว่ายังไงบ้างนะทนายบอกว่าผิดไหมแบบเนี้ยอืออือืคือถ้าเขียนในบทมาเนี่ยเห็นมันผิดสุมเสียงอาจจะผิดประมาณสักสามสี่ข้อกฎหมายมทนายเขาเตือนอะไรมาไหมที่โทรไปไอ้บอกโทรวันนี้โทรหามีมีทนายสองท่านอะไรเจมม์ทนายรุ่นลงอ่าก็แกก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผิดเนื่องจากว่ามัน เกี่ยวกับการสร้างภาพอนอาจารลามกอนาจารเผยแพร่แต่ทีนี้เนี่ยมันมีกรณีที่ว่าถ้าพี่เขาเนี่ยเอาไปขายในกลุ่มลับนี่เงี้ยพี่เจมก็บอกว่าเออมันยังอาจจะต้องตีตัวในตัวบทกฎหมายด้วยว่ามันเข้าข่ายเผยแพร่หรือยังเพราะว่าสมมุติถ,ถ้าเกิดว่าเพราะในกลุ่มลับเี้ยเฉพาะ,อะไอ้ไอ้ไม่ได้ไอ้ไม่ได้เนี่ยไอไม่ได้จ่ายเงินไอก็ดูไม่ได้เข้าใจไหมอืมอืมความลับอะไรอีก ปล่าเปล่าเปล่าเขาก็คือเข้าขายเสี่ยงข้อกฎหมายเรื่องที่ว่าเหมือนเหมือนเอาเอาคลิปไปขายอะไรนี่ใช่ป่ะเพราะว่าคุณต้องจ่ายเงิน,นเนาะถ้าเสียเงินเนี่ยก็กลายเป็นว่าเอคุณต้องเสียเงินไงถึงจะเข้าไปดูได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาเผยแพร่เลยโดยไม่เสียเงินอย่างเงี้ยอันนี้อ,อันนี้ผิดแน่นอนออืมอืมมแต่ในในในมุมที่สร้างสร้างสร้างคลิปรามกอนาจารยอย่างเงี้ยอันนี้ผิดอยู่แล้วอืมแต่พรบอคอมเนี่ย ยังยังยังต้องตีความอออืืส่วนไอ้รูปถ่ายรูปในที่สาธารณะเนี่ยอันเนี้ยผิดอยู่แล้วแต่มันเป็นความผิดแล้วหูโทษอะไรเงี้ยอืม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 แต่มันก็มีมานานแล้วแหละลักษณะเนี้ยเนาะเมื่อก่อนสมัยก่อนก็เคยไปทำเอที่ปั๊มน้ํามันอะแต่ไม่ได้บอกไปที่ไหนนะเฮ้ยคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้ห้างนั้นก็นั่นแหละมีปั๊มน้ํามันด้วยเออคิดว่าหลายคนรู้แหละมันก็มันก็มีลักษณะนี้แต่ก็เป็นรสนิยมแต่อันเนี้ยมันมันก็เป็นที่สาธารณะอีกอ่ะ ขาบอกก็เห็นทําคลิปกันอยู่ปกติพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะบอกเดี๋ยวช่องปลิวอ๋อใช่อะพอแล้วพอแล้วเรื่องนี้พอแล้วไม่เป็นไรถ้าเป็นร่องรสนิยมไปว่ากันนะครับแต่ถ้าเกิดมีเข้าข่ายผิดกฎหมายแล้วใครไปเอาเรื่องเจ้าหน้าที่เห็นอันนี้เขาไปเอาก็ว่ากันตามนั้นจินนัดเจอกันแล้วก็ไปกันต่อที่อื่นน่ะมัน,ม,นมันไม่ไม่ไม่ผิดเลยนะแล้วว่าม,มันเป็นรสนิยมของคนใช่แต่ถ้าเกิดว่าในที่สาธารณะอย่างที่ไอ้บอกนี่แหละมันก็เออมันก็ดูไม่ดีเท่าไหร่อืโอเค มีคนบอกว่าเรื่อง12ล้านเป็นยังไงบ้าง 12m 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 เป็นยังไงบ้างวันนี้วันนี้จริงๆก็มีความคืบหน้าจริงมันคืบหน้าไม่ค่อยเยอะนะแต่เขาเรียกใช่ไหมเรียกเราไม่ได้เล่าวันนี้เราไม่ได้เล่าในรายการไปก็ก็จริงๆข่าวเย็นก็น่าจะเล่าแล้วแหละข่าวเย็นก็เล่าแล้วแล้วก็มีแบบว่าเรียกเจ้าของเงินคนที่เขาบอกเขาเป็นเจ้าของเงินก็เอาหลักฐานมาพิสูจน์จริงๆพี่บีไปเรื่องนี้ด้วยนี่ใช่เรื่อง เออได้ตามกันอยู่ไหมทุกคนก็คือเรื่องเนี้ยตัวของเจ้าของเงินเนี่ยที่ชื่อว่าคุณทวีวัน์เนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเงินก็เป็นของเขาตรวจสอบได้ทั้งหมดแหละแล้วเขาก็บอกว่าเรื่องเส้นทางการเงินก็พร้อมแล้วก็ยินดีแต่ตอนเนี้ตํารวจเขาก็ต้องไปไล่เส้นทางเนาะไปไล่ยังไม่ใช่คือเส้นทางเนี่ยจะมีปปงด้วยเข้ามา เข้ามาร่วมด้วยตรวจสอบว่าเงินเนี้ยได้มาจากตรงไหนแต่ประเด็นก็คือเงินที่เห็นนะเห็นว่ามันจะมีคาดคาดอยู่เพราะมันก็จะมีบาร์โค้ดอันนั้นน่ะเขาตรวจสอบได้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนเบิกเบิกมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่แล้วก็เบิกที่ธนาคารไหนสาขาไหนตอนนี้ตํารวจรู้หมดแล้วน่าจะวันจันทร์หรือเปล่าไม่แน่ใจที่ธนาคารจะต้องเข้ามาให้ข้อมูลให้ปักคำใช่มีวันจันทร์ธนาคารเข้ามาปปปปง,งปป,<ร>ป<ร>ทคอม<ร><อ>ชอใช่อ่า ก็วันนี้เขาเข้าไปพบแล้วก็หลักฐานไปมอบอแต่จริงวันนี้ก็จะเจอพวกค,คือความคืบหน้าไม่ค่อยเยอะเพราะอาจจะเป็นวันหยุดด้วยแหละค่ะแล้วก็เขาก็ชี้แจงแล้วก็เอาหลักฐานไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ว่าเส้นทางการเงินของเขามาจากไหนบ้างคือหลายคนก็ไม่เชื่อเพราะเรื่องที่ว่าต้องข้อสังเกตดีกว่าต้องใช้ต้องข้อสังเกตเพราะว่าเงินเงินมันจานวนเยอะใช่ไหมทุกคนมันก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าแปลกไปนิดนึงว่าใส่ในกล่องแบบลักษณะเป็นกล่องพลาสติกแล้วอ้างว่าน้ํารั่วแล้วเอามาจะทิ้งไปดื้อเลยอย่างเงี้ย มีคนดูบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเห็นอ่านบอกอะไรนะอ๋อเขาบอกว่ามีคนถามถึงคาร่านะคาร่าอีกแล้วคาร่าปล่อยแล้วครับจบแล้วครับจบแล้วเพราะว่าเขาก็เขาก็พูดอะไรจบไปเรียบร้อยแล้วเรื่องเงินบ้างเรื่องเรื่องเงินดีกว่าหรือมีเรื่องอื่นมีเรื่องอื่นอีกไหมจริงจริงไม่กล้าพูดเยอะแล้วอะเมื่อกี้มีคนเตือนมาบอกว่าระวัง AI ไอจับลูกลักติ๊กตอกเอไอยังไม่จับเดี๋ยวจับแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาผมกลัวจังเลยฝากเขาเจาะเข้าใจให้หน่อยนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมลงแล้วดีกว่าแป๊บเดียวพอเออนาะตั้งสิบสองเอ็มลืมได้ยังไงหนักนะออนั่นแหละคือสิ่งที่คนสงสัยครับแต่ว่าเราก็ต้องแล้วแต่ออนะครับอืมไม่ใช่นะมีคนบอกนักข่าวใส่แว่นคนนี้หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะออผมใส่แว่นมาอ่านคอมเมนต์เ,ยเฉยๆอ่ะทิ้งท้ายตรงนี้แล้วกันเนาะ เราจะได้ไม่ดึกมากกว่านี้พรุ่งนี้จะมาเริ่มงานกันต่อนะครับก็ยังไงขอบคุณสำหรับคนดูทุกคนนะที่ติดตามกันนะครับนลิดไปฝากติดตามนลิดด้วยในทิกตอกนลิดนะครับนลิดบุญนิ่มนะพี่บีฝากทิกตอกหน่อยสิบีชมพูนุชค่ะอ่าเข้าไปกดติดตามกันด้วยก็เดี๋ยวไว้มาไลฟ์พวกแบบหลังข่าวที่เราไปทํากันมาเนาะอ่าอันนี้ก็มาไลฟ์ร่วมกันนะครับนานๆทีจะมาเจอกันเดี๋ยวยังไงของไอก็น่าจะกลับมาไลฟ์ทีหนึ่งก็นู่นแหละ วันอาทิตย์น้า <S <S อยู่กับอะไรกันแบบนี้แต่ว่าถ้าวันอื่นถ้าไอ้ว่างนะองตรงคือไอ้กลับบ้านกว่าจะถึงอะ่ะแล้วก็อาจจะไม่มีเวลาค่อยมาไลฟ์เท่าไหร่ยังไงฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่มาติดตามวันนี้จะได้ไม่ต้องนอนดึกมากพรุ่งนี้ทุกคนทํางานด้วยเดี๋ยวเรามาตาดํากันต่อวันอื่นนะครับวันนี้ผมพูดเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะขอบคุณนะครับผ่านประการติดตามสวัสดีนะครับสวัสดีค่ะอ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย